ลานิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาใส่วิกผมรุ่นที่ขายดีมากๆเลยรุ่นนี้นะคะ เป็นดัดลอนมาม่านะคะ ความยาวระดับประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เป็นวิกผมหน้าม้านะคะ สามารถปัดได้ค่ะ ให้ดูทรงเลยนะคะ ทรงจะเป็นดัดมาม่าใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีหนังหัวเทียม มีหน้าม้านะคะ ด้านในเป็นงานเย็บตะข่ายโปร่งอย่างดีเลย ยางยืดนะคะ สายปรับระดับตรงท้ายทอยนะคะ หัวเล็กสอดใส่ช่องในสุดหัวใหญ่ก็ขยับออกมามีสองฝั่งนะคะอ่ะสีแรกนะคะ รุ่นนี้มีสามสีด้วยกันนะคะ รุ่นนี้คืออยากจะแนะนำลูกค้ามากๆเลยใส่แล้วสวยเนียนมากๆนะคะ เบาสบายนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ หกหกเจ็ดหนึ่ง นะคะ คุณลูกค้ารหัส หกหกเจ็ดหนึ่ง นะคะอ่ะสีแรกนะคะ สีที่จะใส่ให้ดูสีที่ที่หนึ่งเลยคือสีคาราเมลนะคะอ่ะเรียกสั้นๆว่าสีคาราเมลได้เลยจ้ะ ลูกค้าชื่นชอบสีไหนนะคะ กดสั่งได้เลยนะคะอ่ารหัส หกหกเจ็ดหนึ่ง นะคะ ความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ทรงก็จะลักษณะประมาณนี้เลย น่ารักมากๆ หน้าม้าเป็นหน้าม้าค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เป็นหน้าม้าปัดนะคะ เราสามารถปัดได้เลยหน้าม้าถ้ายาวไปลูกค้าเล็มออกได้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่สีคาราเมลนะคะเบาสบายมากๆ เส้นไหมเป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้านนะคะ มีความคล้ายคลึงกับผมจริงมากๆนะคะอ่ะอ่ะสีแรกสีคาราเมล สีที่สองนะคะ สีที่สองเดี๋ยวจะใส่สีกาแฟให้ดูนะคะอ่ะให้เทียบกันสองสีจะคล้ายๆกัน คาราเมลกับกาแฟนะคะ สีกาแฟจะเข้มกว่านิดนึงนะคะ คาราเมลจะสว่างกว่านิดนึง นี่นะคะ อันนี้คาราเมล อันนี้กาแฟนะคะ อ่ะเดี๋ยวใส่สีกาแฟให้ดูค่ะการใส่วิกผมมีหลากหลายวิธีมากนะคะ ลูกค้าเลือกใส่ตามวิธีที่เราถนัดได้เลยนะคะ ข้อจำกัดไม่มีนะคะ การใส่วิกเอาที่เราถนัดได้เลย ใส่บ่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มชินแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากๆ การใส่วิกไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ใส่เสร็จก็ดึงให้มันกระชับหัวเรามากที่สุดนะคะ ดึงให้มันชิดหัวเรามากที่สุดนะคะ อ่า สีที่สองสีกาแฟ อันนี้สีกาแฟนะคะ จะเข้มกว่าคาราเมลนิดนึง ถ้าชอบสว่างก็แนะนำเป็นสีคาราเมลนะคะ สีกาแฟก็ไม่ได้ทึบจนเกินไปนะคะ ไม่ได้สว่างจนเกินไป เป็นสีกลางๆนะคะ อันนี้สีกาแฟค่ะ เส้นไหมเป็นไหมด้านนะคะ ไม่มีความเงาคล้ายผมจริงมากๆนะคะ ทนความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจ้ะ ทำความสะอาดได้หวีได้นะคะ อ่า สีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ สีธรรมชาติเลยนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลธรรมชาติ คุมเน็ตเก็บผมได้เลยจ้ะ คุมเน็ตเก็บผม แล้วก็ใส่วิกได้เลย ปรับระดับตรงท้ายทอยนะคะ ถ้าลูกค้าหัวเล็กเนาะ ถ้าลองใส่ดูโดยที่ยังไม่ได้ปรับก่อนก็ได้นะคะ บางทีวิกมันกระชับอยู่แล้ว มันไม่ได้หลวมจนแบบเกินไปนะคะ โดยปกติแม่ค้าก็จะใส่วิกเลยโดยที่ไม่ได้ปรับนะคะ เพราะแม่ค้าหัวใหญ่เนาะ แต่ถ้าลูกค้าหัวเล็กปรับสายก่อนใส่นะคะ ปรับสายก่อนใส่นะ อ่ะ พอใส่เสร็จก็ ดึงให้มัน จัดระเบียบสังคมเขาเลยนะคะ ตรงแสกก็ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายทอยดึงให้มันชิด ดึงให้มันชิดกับ เอ่อ ศีรษะเรามากที่สุดนะคะ มันก็จะเนียนเนาะ อ่ะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิกผม ตรงนี้จอนเขาเรียกว่าจอนนะคะ เอาไว้บนใบหูนะคะ อย่าให้มันทับหูนะ เอาไว้บนใบหูนะคะ จอนเนาะ อันนี้สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ วิกผมลูกค้าถามว่าสามารถรีดได้ลอนได้ดัดได้ไหม คือวิกผมมันสามารถโดนความร้อนเครื่องรีดได้ในระดับห้ามเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าลูกค้าจะไปรีดมันก็จะเป็นผมตรงทันทีเลยนะคะ ลอนมันจะไม่กลับคืนมานะ ส่วนจะเอาไปลอน พอสมมุติว่ารีดแล้วอยากจะเอาไปดัดลอนก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ อันนี้สีน้ำตาลธรรมชาติจ้ะ ด้านหลัง ความยาวประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบาสบายมากๆนะคะ ไม่ร้อนไม่หนักเลยนะคะ ใส่สบายหัวมากๆเลยนะคะ รหัส หกหกเจ็ดหนึ่ง นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นลดราคานะคะ จัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผม สามร้อยแปดสิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ สนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กดสั่งช้าไม่ทันนะวันนี้นะคะ สินค้าเข้ารอบละ ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ สีน้ำตาลธรรมชาติ เส้นไหม ไหมเกาหลีชนิดด้านนะคะ ไม่มีความเงาเลยนะคะ พริ้วมากนะคะ นี่ ลูกค้าซื้อวิกผมนะคะ อย่าลืมชุดบำรุงนะ หวีเจ็ดสิบน้ำยาขวดละแปดสิบบาทนะคะ ตัวช่วยนะคะ ฉีดน้ำยาก่อนหวีทำให้ไหมลื่นหวีง่ายขึ้นนะคะ การทำความสะอาดนะคะ แชมพูตามด้วยครีมนวดผมได้เลยจ้า เหมือนผมจริงเราเลยนะคะ ใช้วิธีการขยำเบาๆนะคะ ขยำเบาๆ เราไม่ต้องไปขยี้แรงนะ ขยำเบาๆนะคะ ผึ่งให้แห้งเองโดยธรรมชาติเลย สนใจนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลย หรือจะโทรสั่งที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ค่ะ ในช่องทาง TikTok กดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทจะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ